ราศีมีนได้อะไรมาราศีมีนในไพ่อ่อนแอ
เป็นยังไงบ้างคะ
เพราะนั่นคือช่วงนี้ราศีมีนครับเดี๋ยวผมเกริ่นไว้ฮะช่วงชะตาดวงดาวหรือไม่ก็การปรับเปลี่ยนชะตาดวงในช่วงประมาณ
อืม
หลังจากผ่านพ้นฝนเข้าสู่หน้าหนาวแล้วเนี่ยดวงคนอ่อนแอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายนะฮะหรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยไม่สบาย
ค่ะ อื
ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนรอบข้างคุณต้องเจอแน่นอนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะตรงนี้นะฮะราศีมีนก็คือหนึ่งในนั้นครับเพราะนั่นคือราศีมีนเนี่ยช่วงนี้ดวงชะตาจะอ่อนแอหน่อยนะครับนั่นคือร่างกายจะอ่อนแอสุขภาพจะอ่อนแอนิดนึงนะครับ
ม อืม
save ตัวเองนิดนึงจะดีนะฮะถ้าเป็นเรื่องงานให้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆจะดีไม่เหมาะกับการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงนะฮะถ้าเป็นเรื่องเงินทองนะครับก็ควรจะประหยัดอดออมไม่ควรจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือไม่ก็ให้ต้องระวังเรื่องการเสียเงินไปกับเรื่องเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะครับตรงนี้นะฮะหรืออาจจะเป็นอีกมุมนึงคือการซื้อประกันชีวิตก็ได้นะอีกด้านหนึ่งนะฮะส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับการเจ็บป่วยไม่สบายของคนรอบข้างบริวาร
อืม อืม ค่ะ อืม
นะครับช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องได้เข้าไปเยี่ยมคนดูแลอะไรเงี้ยนะคนรอบข้างเรื่องสุขภาพก็เป็นได้อะไรประมาณนี้นี่คือชาวราศีมีนอีกมุมนึงคือราศีมีนต้องระวังเรื่องที่หลับที่นอนครับบางทีนอนตกหมอนนอนเคล็ดโดนผีอำ <laughs> อาจจะมีอย่างนี้ก็ได้นะสำหรับชาวราศีมีนนอนพี่แปลกๆอะไรประมาณนี้เจออะไรแปลกๆก็ได้นี่คือราศีมีนครับผมครับ
ค่ะ อาชาวราศีมีนก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยพักผ่อนให้เยอะนะอาจารย์โอมนะแล้วที่สำคัญพยายามหมั่นใส่ใจดูแลเรื่องของสุขภาพและคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกัน
ครับผม